ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ห่อหมกของยายก็จะประมาณนี้ ตอนปรุงอ่ะยายไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ จะปรุงตอนที่เรา ผสมกะทิไข่ แล้วก็พริกแกง เราผสมให้เข้ากันเลยนะเพื่อน แล้วก็ปรุงตอนนั้นเลย น้ำปลา น้ำตาล ชูรส แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะรสชาติ ปรุงตอนนั้นเลยนะคะ แล้วก็ปรุงให้เข้มข้นนิดนึง เผื่อตอนเราเอาลง ถ้าใครทำด้วยปลาเผื่อเอาปลาลง แต่ยายทำด้วยอกไก่ ยายก็ปรุงเข้มข้นนิดนึง พอยายเอาอกไก่ลงอ่ะ รสชาติก็จะพอดีเลยนะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ อันนี้นะ ยายจะมาสอนให้ดูวิธีทำกระทงนะ แต่จะทำเล็กทำใหญ่ก็ไปลดไซส์เอานะ เอาชามมาครอบ แล้วก็กรีดด้วย ใบมีดคัตเตอร์นะทุกคน แล้วก็ดึงมันขึ้นมา ยายสอนวิธีทำนะ ถ้าใครจะไปพลิกแพลงดัดแปลงได้สวยกว่ายายก็โอเค อันนี้คือวิธีทำ แล้วก็ นะ แล้วก็หัก เห็นไหมเนี่ย
เห็น
แล้วก็พับสี่มุมนะทุกคน แล้วก็เอา ไม้จิ้มฟันกัด แล้วก็พับอีกมุมหนึ่ง สอนวิธีทำนะ เพราะว่ายายก็ไม่เก่ง ถ้าใครทำได้สวยก็ยายก็ทำสวยๆไปเลย ยาย ได้แค่นี้จ้า ก็ได้แล้วนะจ๊ะกระทง อันนี้คือการทำกระทงนะคะ
นี่ เราจะทำอีกแบบ
อันนี้ก็อีกแบบนะทุกคน วางซึบ ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ จับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้แม็ก แล้วก็ใช้เหมือนยายก็ไม้จิ้มฟันเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเยอะใช้ไม้จิ้มฟันเลย
ไม้จิ้มฟัน หักเป็นสองท่อน แล้วก็เอากล่องนมออกก็จะได้อย่างนี้นะทุกคน
นี่เป็นสี่เหลี่ยม
อย่างสี่เหลี่ยม ยายก็พอแล้ว เดี๋ยวถ้า กระทงไม่พอยายก็จะใส่ถ้วยใส่ชามนึ่งเอานะทุกคน เอาไปเอาช้อนมาตักพริกแกงใส่
นี่เลย อันนี้คือ
เอาพริกแกงใส่ไปครึ่งหนึ่ง
ตัว
เอามาเกินครึ่ง
เกินครึ่งแล้วก็ต้องเก็บเข้าไป
อุ้ยหอมมากเลยพริกแกงอันเนี้ย พริกแกงเสร็จ เดี๋ยวกะทิ
ต่อไปเราก็จะใส่กะทินะ
ใส่กะทินะทุกคน ยายจะทำห่อหมกนะ ห่อหมก
เราใส่เท่าไหน
อ่ะ ตีไข่ตีพริกกับกะทิให้เข้ากันก่อน
ให้พริกกับกะทิเข้าจานใช่ไหม วันนี้เราจะทำเป็นห่อหมกอะไร
ห่อหมกอกไก่
เราใช้เป็นอกไก่
เราไม่เน้นของในตู้เย็น
อ่ะของในตู้เย็นมีอะไรเราทำนะ
มีอะไรทำอย่างนั้น อันนี้เราไม่ใส่หนังเลยนะทุกคน
ทุกคนดูสิตอนเนี้ย มันเริ่มเข้ากับ กะทิแล้วอ่ะ สีคือออกส้มๆเลยอ่ะ
คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน
โอเค
ตอกไข่ใส่ไป
ฟองหนึ่งใช่ไหม
ใส่ไปเลย2 ฟอง ไก่นี่ยายล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตีให้เข้ากัน
ตอนนี้ย่ากำลังหั่นอกไก่ อยู่นี่
ผักก็จะมีนะเพื่อนๆมีใบยอ มีผักกาดขาวจริงๆเขาใช้กะหล่ำแต่ยายไม่ชอบกะหล่ำยายชอบผักกาดขาว แล้วก็ใบโหระพา เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวยายใส่นี่อ่ะ คนให้เข้ากัน โอเค ยายตั้งอันนี้ก่อน
อุ้ยย่ามันหนึบมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ เดี๋ยว
เอาผักใส่ก่อน เอาผักใส่ข้างล่าง ย่าลืมหั่นใบมะกรูด
อืม
ใส่อย่างเดียวสิใส่ผักกาดขาวก็ผักกาดขาว ใส่ใบยอก็ใบย
อ๋อ ไม่รู้พอดีเราไม่รู้เราเพิ่งทำครั้งแรก
อย่าบอกให้ใส่ในกระทงใบตองก่อน เดี๋ยวกระทงใบตองไม่พอแล้วเราค่อยเอาไอ้นี่ นี่คือการทำห่อหมกนี่ อ่ะตักไป มะกรูดยังไม่ได้หั่นเขาเอาไว้โรยหน้า ใส่ประมาณนี้โนต
ล้นมาก
ใส่ไปเลยล้นๆ น้ำมาใส่ไปด้วยให้มันสมดุลกันน้ำกับเนื้อ
ใช่ นี่ค่ะเราก็กำลังจะจัดเรียงใส่เข้าไปใน เวลาเราอันนั้นแล้ว
ก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ สต็อปแล้วยกมา
นี่เราก็
น้ำก็เดือดแล้วนะทุกคน
วางลงไป
ยายก็ จัดเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยทำกะทิราดหน้าทีหลัง รอตอนสุกจ้ารอตอนสุกจ้า ร่องรอยอารยธรรมเดี๋ยวจะต้องเก็บล้างระหว่างรอ ห่อหมกสุกนะคะทุกคน